ดวงจันทร์จัดว่าเป็นดวงดาวที่มีอิทธิพลสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก เพราะแสงสว่างที่สะท้อนจากดวงจันทร์ทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในยามค่ำคืนได้ แรงดึงดูดของดวงจันทร์มีส่วนทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง อันจะส่งผลกระทบต่อคนและสัตว์ที่อาศัยแหล่งน้ำในการยังชีพ นอกจากนี้ คนสมัยก่อนยังใช้ประโยชน์จากดวงจันทร์ในการบอกวันเวลาอีกด้วย ความงดงามของดวงจันทร์ยังสร้างจินตนาการและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก จนก่อให้เกิดงานศิลปะขึ้นมากมาย
And let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand.
สำหรับพุทธศาสนิกชน ดวงจันทร์ยังมีผลต่อการกำหนดวันสำคัญต่างๆ ทางพุทธศาสนาอีกด้วย ดังนั้น เมื่อวันหนึ่งดวงจันทร์ซึ่งเคยสว่างอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน กลับค่อยๆมืดมิด และเปลี่ยนเป็นสีแดงอิด ผู้คนจึงหวาดกลัวและเชื่อว่านี่คือลางร้ายที่กำลังมาเยือน คนไทยในสมัยโบราณเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทคราส ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดจากพระราหูอมพระจันทร์ แต่ในความเป็นจริงแล้วปรากฏการณ์ดังกล่าวคือจันทรุปราคา เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์เรียงอยู่ในแนวเดียวกันพอดี
จันทรุปราคานี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เงาของโลกเนี่ยไปตกบนดวงจันทร์นะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับจันทรุปราคาเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยนะครับดวงอาทิตย์โลกของเราแล้วก็ดวงจันทร์นะครับ ก็เกิดขึ้นจันทรุปราคานี่ก็เกิดขึ้นเมื่อโลกของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง <coughs> ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ตกมาที่โลกนะครับมันก็เหมือนกับแสงที่ตกไปบนวัตถุที่ทึบแสงทั้งหลายเนี่ย มันก็จะเกิดเงาขึ้น วัตถุทึบแสงก็จะเกิดเงาขึ้นโลกเราก็ทึบแสงเหมือนกัน เงาของโลกก็ไปตกบนดวงจันทร์ ทำให้เราเห็นดวงจันทร์เนี่ย มืดลงเพราะว่าเงาของเราเนี่ยไปบังก็เหมือนกับเงาของคนเราเนี่ยเวลาเราเดินผ่านดวงอาทิตย์อยู่ในแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยเงาของเราไปตกที่ไหนตรงนั้นก็จะมืดกว่าข้างนอกเพราะมืดกว่าที่รอบๆไปเพราะฉะนั้นจันทรุปราคาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือการที่เงาของโลกนะครับไปตกลงบนดวงจันทร์
<laughs> เงาของโลกเกิดขึ้นเนื่องจากโลกเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง หากแต่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เมื่อโลกด้านหนึ่งได้รับแสง ด้านตรงข้ามก็จะเกิดเงาขึ้นสองชนิด คือ เงามืดและเงามัว ถ้าดวงจันทร์เข้าไปอยู่ภายใต้เงามัวของโลก ก็จะเกิดจันทรุปราคาแบบเงามัว เงามัวของโลกจะบดบังดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์มีแสงสว่างลดลงเล็กน้อย คล้ายมีเมฆบางๆมาบัง ซึ่งมักจะสังเกตได้ยาก เมื่อดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามืดของโลก หรือเริ่มออกจากเงามืด ดวงจันทร์จะถูกเงามืดบดบังไปบางส่วน เราจะสังเกตเห็นบางส่วนของดวงจันทร์เว้าแหว่งหรือเลือนหายไป เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า จันทรุปราคาบางส่วน ถ้าดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าไปในเงามืดของโลกหมดทั้งดวง จะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวง
คืออันแรกเนี่ยคือพอดวงจันทร์เนี่ยโคจรมาในเงามัวของโลก เรียกว่าจันทรุปราคาแบบเงามัว ทีนี้พอดวงจันทร์โคจรเข้ามาใน อยู่ระหว่างเงามืดและเงามัวของโลก อันนี้ ก็คือจะเกิดจันทรุปราคาแบบบางส่วน เราจะเห็น ดวงจันทร์เนี่ยแหว่งไปบางส่วน เสร็จแล้วเนี่ยพอดวงจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ในเงามืดของโลกทั้งใบ อันนี้จะเป็นจันทรุปราคาเต็มดวง ซึ่งเราจะไม่เห็นดวงจันทร์เป็นมืดมืดไปทั้งดวง แต่เราจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดง คล้ายสีแดงอิฐ สมมติว่านี่ก็คือโลก นี่คือโลกใช่ไหมครับ นี่คือโลก เสร็จแล้วเนี่ยโลกก็มีบรรยากาศ ซึ่งบรรยากาศชั้นที่อยู่ใกล้ผิวโลกมากที่สุดเนี่ยเรียกว่าชั้นโทรโพสเฟียร์มีความหนาประมาณ 15 กิโลเมตรใช่ไหมครับ ชั้นโทร โพส เฟียร์ คราวนี้เราจินตนาการว่านะจินตนาการก่อนว่า อันนี้คือโลกแค่ครึ่งเดียว ทางฝั่งนู้นน่ยมีดวงอาทิตย์อยู่แต่อยู่ไกลมากเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงจากดวงอาทิตย์ฉายมาปั๊บโดนเงาโลกบางโลกก็จะแบ่งว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งกลางคืน ใช่ไหมครับ แล้วบรรยากาศของโลกก็จะมีแสงอยู่ช่วงนี้ที่แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยทะลุผ่านบรรยากาศของโลกได้ แต่คราวนี้เนี่ยบรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับชั้นโทรโพสเฟียร์เนี่ยมันจะกระเจิงเอาแสงสีน้ำเงิน หรือแสงที่มีความยาวคลื่นน้อยๆนะครับ อันนี้คือ แสงที่มีแลมด้าน้อย มันจะกระเจิงเอาไว้ พอมันกระเจิงปั๊บเราก็เลยเห็นท้องฟ้าในเวลากลางวันเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ผลจากการกระเจิงแสงนี้ ฉะนั้น นะครับแสงที่มันลอดจากชั้นบรรยากาศมาได้เนี่ยก็เหลือแสงที่มีความยาวคลื่นมากเท่านั้นก็คือ เป็นแสงที่มีความยาวคลื่นมากๆ อันนี้ก็คือเช่นแสงสีแดง ใช่ไหมครับ ผ่านออกมาได้แล้วก็กระบวนการสำคัญที่ทำให้แสงสีแดงเนี่ยมันมีทิศทางทำมุมเฉียงลงมาได้เนี่ยก็คือปรากฏการณ์หักเห เนื่องจากว่าบรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับมีค่าดัชนีหักเหที่ไม่เท่ากับอากาศธรรมดาหมายถึงไม่เท่ากับสุญญากาศเพราะฉะนั้นแสงก็เกิดการหักเหลงมา ขณะเกิดจันทรุปราคาดวงจันทร์ก็จะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวระหว่างดวงอาทิตย์โลกและก็ดวงจันทร์สมมติดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับ ดวงจันทร์นี่จะมีขนาดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น1/4แล้วก็ผิวดวงจันทร์ด้านที่เราเห็นก็มีกระต่าย นี้ ดังนั้นณขณะนี้เงามืดของโลก เงามืดของโลกก็บังดวงจันทร์ไว้ทั้งหมดแต่ นะครับกลับไม่มืดมิดเพราะว่ามีแสงสีแดงเนี่ยลอดออกมาตกกระทบที่ผิวดวงจันทร์ได้ ดังนั้นขณะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงเราก็เลยจะเห็นผิวดวงจันทร์ ทั้งดวงเนี่ยเป็นสี แดงนะครับ
จันทรุปราคามักจะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์จันทรุปราคาไม่สามารถเกิดขึ้นทุกเดือน เนื่องจากระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ และระนาบที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ไม่ใช่ระนาบเดียวกัน หากทำมุมกันประมาณ 5 องศา
แล้วก็ใน 1 ปีนะครับจะมีเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคานะครับก็คือเดือนที่ดวงจันทร์นั้นอยู่ในแนวเส้นตรงกับโลกดวงอาทิตย์ คืออยู่สูงเท่ากับโลกนั่นเอง ส่วนเดือนอื่นก็ไม่เกิดอย่างเช่นวันนี้ก็จะไม่เกิดสุริยุปราคานะครับในเดือนนี้เพราะว่าดวงจันทร์นั้นอยู่ต่ำกว่าดวงอาทิตย์ก็เลยไม่บังกัน
สำหรับการสังเกตจันทรุปราคาจะสามารถสังเกตได้จากบริเวณใดๆก็ได้บนโลกที่เป็นเวลากลางคืน และเราสามารถที่จะดูดวงจันทร์ได้ด้วยตาเปล่า โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา ถึงแม้จะเป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงก็ตาม ปัจจุบันมนุษย์เราเหินห่างไม่ผูกพันกับดวงจันทร์เท่าในอดีต เพราะว่าสมัยนี้ คนอยู่ในเมือง แสงเมือง ทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นดวงจันทร์ ไม่มีโอกาสสัมผัสดวงดาว ถึงเวลาหรือยังที่เราจะพาตัวเองไปใกล้ชิดกับธรรมชาติ ออกไปนอกเมืองเสียบ้าง แงนดูท้องฟ้าเพื่อที่เราจะได้เห็นดาวเห็นเดือนชัดเจนขึ้น ความสุขง่ายๆ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เรามาหลายชั่วอายุคนแล้ว